ฮะ อีกแล้วเหรอคุณทาวิน ทวงเงินคืนไม่ได้อีกแล้วเหรอ รายนี้นี่ตลอดเลยนะ ออมระเบื่อจริงๆ โอเคไม่เป็นไร ออมขอบคุณมากนะคะ คนเรานี่กันนะ รู้ว่าตัวเองไม่มี ก็ยังทะเยอทะยานใช้เงินเกินตัวอีก
ลูกหมู ลูกหมู ลูกหมูอยู่ไหน
ว่าไงคะคุณแฟน มีอะไรตะโกนเสียงดังเชียว
ให้ทายวันนี้วันอะไร
อืม วันพุธ
ไม่ใช่
วันหวยออก
ไม่ใช่
อ่าวันเงินเดือนออก ใช่ วันนี้เงินเดือนออก
มันก็ใช่ แต่มันมีโอกาสพิเศษมากกว่านั้นอีก
อะไรอ่ะ
ก็ วันครบรอบสามปีของเราไง ลืมแล้วเหรอ น้อยใจได้ปะเนี่ย
อุ๊ยเออโอ้โอเขาขอโทษ ทำงานหนักจนลืมไปเลย ไม่โกรธเขานะ นะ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 
อืม ไม่โกรธหรอก แฟนน่ารัก โกรธไม่ลง ลูกหมู
หืม
ไปร้านทองซื้อทองมาใส่สักเส้นไหม เขาซื้อให้
เฮ้ย ไม่เอา เขาไม่ได้ใส่ไปไหนหรอก วันวันทำงานอยู่กับอิฐหินปูนทราย จะให้ใส่ไปโชว์ใคร สู้เราเก็บเงินไว้ดีกว่าเนาะปีเตอร์
ก็เขาอยากซื้อให้นี่ นะนะเส้นเล็กๆก็ได้ ไปกับเขานะ
มันจะไม่เปลืองเงินหรอปีเตอร์
ไม่หรอก ทองซื้อมาถ้าไม่ใส่ มันก็เก็บไว้ได้ หรือจะเอาไว้ให้ลูกของเราในอนาคตก็ได้นะ
จะบ้าเหรอ พูดอะไรเนี่ย
<laughs> นะ ไปนะไปนะไปนะ
อ่ะอ่ะไปก็ได้ แต่เขาขอเก็บของแป๊บนึงนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเขารอนะคุณแฟน
อันนี้เป็นสร้อยข้อมือลายก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ เชิญเลือกดูได้ตามสบายเลยนะคะ
เส้นนี้น้ำหนักเท่าไหร่เหรอ
เส้นนี้ห้าบาทค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่แสนหกต้นๆนะคะ
อ๋อจ้ะ
ไม่ทราบว่าคุณ
จุ๋มจ้ะ ฉันชื่อจุ๋ม
อ๋อค่ะ คุณจุ๋ม ไม่ทราบว่าคุณจุ๋มสนใจเส้นไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ได้สนใจเส้นไหนเป็นพิเศษหรอก แต่สำหรับฉันจะมองแค่เส้นใหญ่ๆ ถ้าเส้นเล็กๆเท่าหนวดแมวแบบเนี้ยฉันไม่เอา
หูย แบบนี้แสดงว่าคุณจุ๋มต้องรวยมากๆเลยใช่ไหมคะ แค่วันเห็นออร่าความรวยที่มันออกมาจากตัวคุณจุ๋ม วันก็สัมผัสได้แล้วล่ะค่ะ ว่าเป็นเศรษฐีนีท่านหนึ่ง
แหมพูดจาดีน่าให้รางวัลจังเลย ว่าแต่เธอเป็นพนักงานใหม่ที่ร้านนี้เหรอ ฉันไม่เห็นคุ้นหน้า
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรก คุณจุ๋มมาร้านทองคุณออมบ่อยเหรอคะ
ก็ไม่เชิงบ่อยหรอก แค่ฉันเป็นญาติของหนูออมเขา
เอ้าเหรอคะ หนูขอโทษค่ะ หนูไม่รู้ว่าคุณจุ๋มเป็นถึงญาติคุณออม ให้หนูไปตามคุณออมให้ไหมคะ
ไม่ต้องหรอก อย่าไปกวนเขาเลย ออมเขางานเยอะ
โอเคค่ะ อุ๊ย เส้นนี้มีจี้ คุณจุ๋มชอบไหมคะ อ๋อ ลืมไปคุณจุ๋มไม่ชอบเส้นเล็ก นี่เลยค่ะ เส้นนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย จะว่าไปก็เหมาะกับคุณจุ๋มทุกเส้นเลยนะคะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เออ ช่วยไปหยิบสร้อยคอด้วยนะ ฉันจะดูสร้อยคอด้วย
ได้เลยค่ะ สร้อยคอได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ค่ะ หยุดนะ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ
นี่คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย
ฉันก็ฉีดฆ่าเชื้อโรคนะสิ เพราะเนื้อตัวพวกเธอเหมือนพวกไม่อาบน้ำมาสามวัน ถามจริงๆเถอะ กล้าเดินเข้าร้านทองได้ยังไงเนี่ย
สงสัยพวกมันคงลืมตัวแน่ๆ ว่าตัวเองไม่เหมาะกับการเดินเข้าร้านทอง แต่เหมาะกับการเดินเข้าไซต์งานขนอิฐแบกปูนมากกว่า
อุ๊ย วันเห็นด้วยค่ะคุณจุ๋ม
นี่พวกแก กลับตอนนี้ยังไม่สายนะ ไป ชิวๆ
ทำไมพวกเราต้องกลับด้วยครับ
นั่นสิคะ ในเมื่อพวกเราตั้งใจจะมาซื้อทองที่ร้านนี้
ซื้อทอง อ้า มันบอกว่ามันมาซื้อทองค่ะคุณจุ๋ม
สภาพอย่างพวกเธอเนี่ยนะ จะมาซื้อทอง มีเงินซื้อข้าวกลางวันหรูๆกินกันหรือยังหรอก
ไม่ใช่ว่านั่งต้มไข่ต้มมาม่ากิน เพื่อเก็บเงินมาซื้อทองใส่นะ
นี่ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้กับลูกค้าล่ะ ผมจะมีเงินซื้อหรือไม่มี ยังไงคุณก็ต้องบริการ แล้วอีกอย่างผมไม่ได้จะขอเงินคุณมาซื้อสักหน่อย
ใช่ค่ะ เลิกดูถูกกันเถอะนะคะ คุณพนักงานขาย
ไม่ต้องไปฟังมันหรอก ยังไงมันก็ไม่มีเงิน แต่ถึงมีมันก็มีน้อย
ฉันไม่เข้าใจเลยนะคะ คุณมาเกี่ยวอะไรด้วย เงินก็เงินของพวกฉัน
นี่ นี่แกกล้าว่าฉันสารแหนเรื่องของพวกแกงั้นเหรอ
แล้วมันจริงไหมล่ะครับ
หืมนี่แก
จุ๋มคะใจเย็นค่ะ อย่าเอาทองไปลูบกระเบื้องเลยนะคะ คุณจุ๋มอยู่สูงกว่ามันตั้งเยอะ พวกนั้นมันเป็นพวกป่าเถื่อน เถียงยังไงก็ไม่ชนะหรอกค่ะ
ก็จริงของเธอ งั้นฉันจะไม่ลดตัวลงไปให้ค่า พวกแรงงานหลักร้อยพวกนี้เด็ดขาด ไร้ค่าสิ้นดี
คุณนั่นแหละครับที่ไร้ค่า เที่ยวดูถูกคนอื่นไปทั่ว เหมือนพวกจิตป่วย
เอ๊ะนี่แก
แกกล้าว่าญาติเจ้าของร้านทองเลยเหรอ
คุณก็อีกคน เป็นพนักงานภาษาอะไร แทนที่จะพูดจาต้อนรับลูกค้าทุกระดับ แต่กลับเหยียดหยาม เหยียบย่ำพวกเรา อย่างกับพวกเราเป็นตัวประหลาด เพียงเพราะพวกเราไม่ได้แต่งตัวดูดีเหมือนคนอื่นเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง แกจะทำไม
ผมจะบอกอะไรให้นะ เสื้อผ้ามันก็แค่สิ่งของหุ้มร่างกาย เอามาตัดสินกันไม่ได้หรอก
โอ้ยพ่อคุณ เจ้าบทเจ้ากรจริงๆ แกเป็นลูกนักแต่งคำคมหรือไง ดูปากฉันนะ เพ้อเจ้อ ทุกวันนี้เป็นคนรวยก็ต้องอวด แต่งตัวประโคมให้ดูดี ไอ้พวกแต่งตัวราคาถูก แล้วไม่อวดอย่างพวกแกเนี่ย เขาเรียกว่ารวยไม่จริง
นี่
ใจเย็นปีเตอร์ พอเถอะค่ะ นี่คุณคะ สรุปคุณจะขายให้เราหรือเปล่า ถ้าไม่ขายเราจะได้ไปร้านอื่น งั้นไปกันเถอะค่ะคุณ เราไปซื้อร้านอื่นกันก็ได้
เดี๋ยว ฉันขายให้ก็ได้ แต่ถ้าพวกเธอบอกจะมาซื้อแล้วไม่ซื้อ พวกเธอโดนฉันแน่ คุณจุ๋มคะ วันขอลองให้โอกาสพวกมันดูหน่อยนะคะ
ได้สิ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพวกมันจะซื้อได้ไหม แต่ถ้าให้ฉันเดา มันคงซื้อได้สลึงสองสลึงเท่านั้นแหละ
คิดเหมือนกันเลยค่ะคุณจุ๋ม
เป็นไงลูกหมู ชอบเส้นนี้ไหม
เขาว่าสวยดีนะ แต่มันน่าจะหลวมไป
ถ้ารู้ตัวว่าใส่ไม่ได้ก็รีบถอด เดี๋ยวทองมันจะหมองหมด
ลูกหมูดูสร้อยคอไหม นี่เส้นนี้สวย
ห้ามแตะ แกรู้ไหมว่าเส้นนี้มันราคาห้าบาทเลยนะ
ฉันว่าแกอย่
ฝันสูงไปหน่อยเลย
แต่ผมจะซื้อให้แฟนผม ขอดูหน่อยครับ
แต่ฉันไม่ให้ดู อันนี้ก็ไม่ได้ เพราะเส้นนี้ สิบ บาท มีปัญญาซื้อเหรอ
ผมซื้อได้ครับ
ไม่เอาปีเตอร์ มันแพงไป เอาแบบถูกๆก็พอ
ฟังเมียหน่อยเถอะพ่อหนุ่มอย่ามาทำตัวเสียทองไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้โถโถโถ แรงงานหลักร้อยจะซื้อทองสิบบาท ฉันเลยอยากจะขำให้ฟันร่วง <laughs>
ผมว่าอย่าเลยดีกว่าครับคุณป้า เพราะถ้าฟันร่วงเดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้เคี้ยวข้าว ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่า แย่เลยนะครับ
ปีเตอร์ ไม่เอา
ปากดีนี่วันเธอไม่ต้องขายให้มันแล้วนะเพราะฉันจะซื้อทั้งหมดนี่เลย แหวนฉันก็เอาด้วย
คุณจุ๋มพูดจริงเหรอ จะซื้อหมดนี่เลยจริงๆเหรอคะ
จริงจะให้ฉันเหมาหมดทั้งร้านฉันก็ทำได้ เพราะฉันรวย
อุ้ยแบบนี้ดีค่ะ วันชอบ ไป พวกแกใส่หัวไปได้แล้ว เพราะฉันไม่จำเป็นต้องมองพวกแกเป็นลูกค้าอีกต่อไป เอ้า ฉันไล่แล้วยังไม่ไปอีก บอกให้รู้ไง ถ้าพวกแกอยู่ต่อ มันจะสกปรกร้านคนอื่นเขาไปออกไปเดี๋ยวนี้
ปล่อยมา
คุณโอ๊ยอย่ามายุ่ง
ปีเตอร์
ลูกหมู ไปไหนหรือเปล่า
พวกแกรีบลากกันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันให้เวลาห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หยุดนะวัน เธอจะทำอะไรลูกค้า
เออคุณออม คือว่า
คุณออม
คุณจุ๋ม คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันให้คุณทาวินตามหาตั้งนาน
เออคือว่าจุ๋ม
แล้วนี่ ใครอนุญาตให้คุณเอาทองร้านออมมาใส่แบบนี้
จุ๋มขอโทษค่ะจุ๋ม
วันเป็นคนอนุญาตเองค่ะคุณออม
เธอถือวิสาสะอะไรวัน ถึงกล้าทำแบบนี้
ก็คุณจุ๋มเขาบอกว่าเป็นญาติคุณออม แล้วอีกอย่างเขาก็บอกว่าเขาจะเหมาทองทั้งหมดนี้ด้วยนะคะ
เขาเหมาทองไม่ได้หรอกวัน เพราะเขาติดหนี้ฉันอยู่เป็นแสนไม่ยอมคืน จะเอาเงินที่ไหนซื้อ
สรุปนี่คุณเป็นลูกหนี้คุณออมเหรอคะเนี่ย หลอกไปทำไมคะ
ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไปก่อนนะ ไปแล้ว
คุณจุ๋ม
เฮ้ยแจ็คพอตไปวันนี้เจอคนออกลงมาลาดเอง
คุณออมคะ วันขอโทษค่ะ วันผิดไปแล้วที่เชื่อคนง่าย ขนาดคุณจุ๋มดูรวยขนาดนั้นยังไม่มีเงินจ่าย แล้วคนงานสองคนนี้จะมีเหรอคะ
ทำไมเขาจะไม่มี ในเมื่อคุณปีเตอร์เขาเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ เผลอเผลอเขารวยกว่าฉันอีกมั้ง คุณปีเตอร์ ออมขอโทษด้วยนะคะ กับเรื่องทั้งหมด ขอโทษคุณลูกหมูด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไว้เราจะมาอุดหนุนร้านคุณออม ในตอนที่มีพนักงานที่นิสัยดีกว่านี้นะคะ
ผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไป กลับมาก่อนวันขอโทษค่ะ เดี๋ยววันดูแลให้นะคะ คุณปีเตอร์คุณลูกหมู
วัน
ค่ะคุณออม
ฉัน ไล่เธอออก
ไล่ออก
ใช่
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนกินหมดกันตำแหน่งหน้าที่การงานของฉัน ทำงานวันแรกก็โดนไล่ออกเลย
รับจ็อบหลายงานนี่มันเหนื่อยจังเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร ถึงจะเหนื่อย แต่ก็ได้เงิน เอาไปเป็นค่ารักษาแม่
ไอ้ แกว่าชุดนี้ฉันดูเป็นไง
หืม ดูดีที่สุด ฉันว่าแกน่าจะเด่นสุดในงานแล้วมั้ง
มันก็แหงอยู่แล้ว ฉันอุตส่าห์ไปเช่ามาตั้งแพง มันจะไม่เด่นได้ยังไง
เนาะ <laughs> ปาแก ไปกันเถอะ เดี๋ยวไม่ทันงานเริ่ม
ไปไปไป
ไอคนกวาดถนน แกกวาดภาษาอะไรเนี่ย ไม่เห็นคนเดินมาเลยหรือไง
ขอโทษค่ะ ฉันขอโทษค่ะ วันนี้ฉันไม่ทันมองนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ
ขอโทษ แล้วมันหายไหม ถ้าชุดฉันเสียหายขึ้นมา ฉันเลยอยากจะรู้ ว่าน้ำหน้าคนกวาดถนนอย่างแก จะเอาปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบ
ฉัน ฉันต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ
ชุดฉันเป็นอะไรไหมเนี่ย
ว้า เยวาลินใช่ปะ
ใช่จริงๆด้วย
ไอซ์กับ หยกเหรอ
ใช่พวกฉันเอง
<laughs> แต่ก่อนแกที่เป็นถึงนักเรียนดีเด่นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ตอนนี้กลายมาเป็นคนกวาดถนนซะแล้วเหรอเนี่ย
แกเคยได้ยินไหมละโยกที่เขาบอกว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด
พวกเธอต้องการอะไร
ก็ ก้มกราบฉันไง
อะไร ฉันก็ขอโทษพวกเธอไปแล้วไง
ฉันบอกให้ก้ม ขอโทษซะสิไม่ต้องกลัวเสียศักดิ์ศรีหรอก เพราะคนอย่างแกมันไม่มีศักดิ์ศรีหลงเหลืออยู่แล้ว
อ้าวเร็วๆสิเอวาเดี๋ยวฉันจะได้ถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆในกลุ่ม ว่าแกตกอับขนาดไหน <laughs> วายสวยๆนะเยวา
ถ้าแกไม่ไหว้ขอโทษฉันฉันจะร้องเรียนทางโรงแรมให้ไล่แกออก
เอาไงถ้าโดนไล่ออกตอนนี้แกกินแกบเลยนะ
หยกไอ้หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
บีม แกมาห้ามฉันทำไม
ทำไมฉันจะห้ามไม่ได้ก็วานเขาเป็นเพื่อนของฉัน
เป็นเพื่อนมันแล้วจนเหมือนมันด้วยไหมล่ะ
ฉันว่ามันก็มีแนวโน้มนะโยก
แล้วพวกเธอรวยมากนักเหรอ
พวกฉันก็พอมีฐานะนะ
ใช่ใช่นี่พวกแกรู้อะไรไหมพวกฉันได้ถูกเชิญไปงานเลี้ยงโรงแรมหรูด้วยนะทางโรงแรมเขาส่งเมลมาเชิญด้วยตัวเองให้พวกฉันไปดูว่าที่ตำแหน่งหัวหน้าพนักงานต้อนรับในโรงแรมเพื่อในอนาคตพวกฉันจะได้งาน
โห โรงแรม ซี วี เอ็ม น่ะเหรอ
ใช่
ดีจัง ฉันทำงานอยู่ที่นี่มาตั้งนาน ยังไม่เคยได้เข้าไปเลย
เธอทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้นานแล้วเหรอ
ใช่ ฉันมารับจ็อบหาเงินเพิ่มน่ะ
เอางี้ไหมล่ะวะเธอไปกับพวกฉันเดี๋ยวพวกฉันพาไปเปิดหูเปิดตาเอง
จริงเหรอ
จริงสิ
บีมเธอก็ไปด้วยกันนะเพื่อนเดี๋ยวพวกฉันพาไปทำอะไรสนุกสนุก
ไปวะเดี๋ยวมันจะไม่ทันงาน
แล้ว
เออน่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้
โอ้โห หรูหราแล้วก็ใหญ่โตมากเลยอะ
เป็นยังไงเอวา บุญท่วมหัวแกแล้วนะ ที่ได้มางานเลี้ยงในโรงแรมหรู
จริงของแกโยกเพราะชีวิตทั้งชีวิตของเยวา มันคงไม่มีโอกาสได้ย่างกายเข้ามาในโรงแรมหรูแบบนี้หรอก เนอะ
ก็ใช่ ฉันไม่เคยได้มีโอกาสเข้ามาในโรงแรมหรูขนาดนี้หรอก ฉันถูกจ้างให้กวาดถนนอยู่แต่ข้างนอกน่ะ
เห็นไหมล่ะ ฉันพูดผิดซะที่ไหน เอาไป รีบไปสัมผัสโรงแรมซะนะ จะได้เป็นบุญกับชีวิตแก
นี่พวกเธอเลิกพูดจาเสียดสีวาเขาสักทีได้ไหม นิสัยตอนนั้นที่มันไม่ดี ก็ไม่ต้องเก็บมาใช้ตอนนี้หรอกนะ เพราะมันดูเหมือน พวกเธอ ไม่โตขึ้นเลย
นี่บีม แกว่าพวกฉันโตแต่ตัวย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนาไปไหนงั้นหรอ
อันนั้นก็แล้วแต่พวกเธอจะคิด
พอเถอะ อย่าทะเลาะกันเพราะฉันเลยนะ ฉันขอบคุณพวกเธอมากนะ ที่ชวนฉันมางานนี้ แต่ฉันว่าฉันคงไม่เหมาะกับที่นี่ ฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่า ยังไงก็ขอให้พวกเธอสนุกนะ
เดี๋ยวสิว่าจะรีบไปไหนล่ะ ไหนๆเธอก็มากับพวกฉันแล้ว อยู่สังสรรค์ด้วยกันก่อนสิ
ใช่ เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ อย่าเพิ่งกลับเลย
มาวามา มานั่งตรงนี้ก่อน
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยว่า
อืม
อุ๊ย
เอาว่าเก่งง่วงนอนเหรอ ตรงนั้นมันนอนไม่ได้นะ
อ๋อ หรือว่าที่พื้นมันเย็น
ค่อยๆลุกนะวา นี่พวกเธอ มันจะเกินไปแล้วนะ
ไม่เห็นจะเกินไปตรงไหนเลย ก็แค่ทักทายเพื่อนนิดๆหน่อยๆ
หรอ งั้นพวกเธอลองโดนแกล้งเองบ้างไหมล่ะ จะได้รู้ว่าว่าเขารู้สึกยังไง
แล้วทำไมพวกฉันต้องรอ เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันนะบีม เพราะเธอก็เป็นแค่ผู้ที่มาร่วมงานของโรงแรม
จริง อย่าเชิดหน้าชูคอให้มันมากนักเลยบีม เพราะมันไม่ได้ดูเก๋ แต่มันดูสเลอ
แต่พวกเธอก็เป็นผู้มาร่วมงานกันใช่หรอ ไม่ได้มีสิทธิ์อะไร นอกเหนือไปจากผู้ร่วมงานคนอื่นนี่
โยกแกดูยีบีมันพูดสิ มันด้อยค่าแก มันบอกว่าแกอยู่ระดับเดียวกับคนอื่น เผลอๆ มันให้แกไปอยู่ระดับเดียวกับยีวาด้วยละมั้ง
ไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาว่าฉันได้ ยายบีม แกลองดีกับฉันเองนะ แล้วแกจะหาว่าฉันใจร้ายไม่ได้
เธอจะทำอะไรอะหยกอย่าคิดอะไรบ้าๆนะ
นั่นสิโยกของนั่นมีราคาน่าจะแพงน่าดูเลยนะ
แพงแล้วยังไงแพงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน เพราะฉันไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบ
เอ้า แล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบล่ะ
ก็พวกแกสองคนไง
อุ๊ยนี่พวกเธอสองคนทำอะไรกันเนี่ยดูสิข้าวของของโรงแรมเสียหายหมดเลย
เสียงอะไรครับดังไปยังข้างในงานเลย
คุณทาวิน
รูปปั้นสะสมของโรงแรม สรุปมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับคุณหยกคุณไอซ์
ก็ คนที่มาร่วมงานมันเป็นคนกวาดถนนของโรงแรมไม่เคยเห็นของสวยๆงามๆก็เลยมือบอนไปจับแล้วลูกปั้นก็ตกลงมาแตกแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
จริงเหรอครับ
ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ได้ทำค่ะฉันยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลย
โกหก อย่าไปเชื่อมันนะครับมันเห็นของราคาแพงไม่มีเงินจ่ายมันเลยคิดจะชิงครับ ใช่ไหมล่ะเยวา
ไม่ใช่นะคะไม่จริงค่ะ
แล้วผมจะเชื่อคุณได้ยังไงครับ คุณมีพยานหรือเปล่า
ฉันนี่แหละเป็นพยาน ว่าว่าไม่ได้เป็นคนทำ แต่คนที่ทำ คือสองคนนี้
อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณทาวินเยนนี่มันเป็นเพื่อนเยวามันช่วยกันโกหกค่ะ
ผมไม่เชื่อเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคุณบีมเขาเป็นเจ้าของโรงแรมนี้
คุณทาวินฉันฝากคุณส่งเมลเชิญแขกมาร่วมงานด้วยนะ
ได้ครับคุณบีมผมว่างานนี้ต้องมีแขกมาเยอะแน่ๆเพราะผมได้ยินมาว่ามีแต่คนสนใจอยากมาร่วมงานกับเราคราวนี้คุณบีมเลือกยากแน่เลยครับ
ไม่ยากหรอกฉันว่าฉันจะเลือกเพื่อนๆฉันไว้ก่อนเพราะว่าพวกเขามีความสามารถ และฉันก็อยากให้โอกาสพวกเขามาทำงานกันแบบครอบครัว
อ๋อครับคุณบีมงั้นเดี๋ยวผมรีบไปจัดการให้เลยครับขอตัวนะครับ
ฉันหวังว่าพวกเธอสองคนจะนิสัยดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ ไอ้หยก
เจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม บีมฉันขอโทษนะฉันไม่รู้จริงๆ
ใช่ใช่ฉันก็ต้องขอโทษด้วยถ้าฉันรู้ว่าเธอจะให้โอกาสฉันฉันไม่ทำแบบนี้แน่
มันไม่ทันแล้วแหละตอนแรกฉันคิดว่าเวลาเปลี่ยนน่าจะทำให้พวกเธอดีขึ้น แต่ไม่เลยการกระทำของพวกเธอไม่ได้ทำให้พวกเธอนิสัยต่ำลง วาฉันเสนอเงินเดือนให้เธอสองเท่า มาเป็นหัวหน้าฝ่ายต้อนรับให้กับโรงแรมของฉัน เธอสนใจไหม
สนใจสิบีม ฉันจะได้มีเงินไปรักษาแม่
ไม่ได้นะ นั่นมันตำแหน่งที่พวกฉันอยากได้
นั่นสิยายว่ามันแค่คนกวาดถนนงานนี้มันไม่ถนัดหรอก ให้พวกฉันทำน่าจะเหมาะกว่านะบีม
ไม่ เผอิญว่าฉันอยากได้เพื่อนร่วมงานที่จิตใจดี และไม่มีนิสัยชอบดูถูกคนอื่นเหมือนพวกเธอ แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ไม่ว่าว่าเขาจะทำอาชีพอะไร ขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริต หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แค่นั้นมันก็มีเกียรติมากพอแล้ว คุณทาวินคะ
ครับคุณบีม
ฉันฝากเรียกค่าเสียหายของที่ชำรุดด้วยนะคะ คิดราคาเต็ม ไม่ลด ไม่ผ่อน ถ้าไม่จ่าย ก็ติดคุก
ได้ครับคุณบีม
ไปวะเราเข้าไปในงานกันดีกว่า
อืม ไปสิ
เดี๋ยวก่อนสิบีมอย่าเพิ่งไป
ตามบีมไปแล้ว
หยุดนะครับคุณ กรุณาจ่ายด้วยนะครับ ถ้าไม่จ่าย ผมก็ไม่ให้พวกคุณไปไหนทั้งนั้น
ไอ้เราไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะโอ้ยหมดกันตำแหน่งของฉัน
แล้วค่าเสียหายมันจะเท่าไหร่กันเนี่ย
โอ้ยเอาไงดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น